สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง golinkfx นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับคนที่เทรดทองคำเป็นหลัก โดยระบบเทรดวันนี้จะเป็นระบบเทรดสั้น 5 นาที ใช้ indicator พื้นฐานในการเทรด มือใหม่ก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นจากการ setup chart เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะแจ้งกฎการเข้า buy เข้า sell และตัวอย่างการเข้า buy เข้า sell สุดท้ายก็จะมีผลการ backtest และข้อควรระวังถ้าเกิดว่าใครจะนำระบบนี้ไปใช้ในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โอเค ระบบเทรดวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Indicator Base นะครับ ผมจะใช้ตัว Trading View ตัวอย่างตรงนี้จะเป็นทองคำ Time Frame 5 นาที ผลการ Backtest หรือว่ากฎการเข้าเทรดก็จะมาจากทองคำ Time Frame 5 นาที ถ้าคุณจะนำไปใช้กับ Time Frame อื่น หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่น คุณก็ควรที่จะ Backtest หรือว่าทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันได้ผลลัพธ์ดีหรือว่าแย่ยังไง อันดับแรกสุดที่เราจะใส่ก็คือตัวของ Session นะครับ ให้คลิกไปที่ Indicator เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิมพ์คำว่า SESS นะครับ เราจะได้ตัวที่เขียนว่าช่วงเวลาการซื้อขาย สามารถที่จะคลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลย หน้าตาของ Session เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเห็นในกราฟ มันก็จะมีเป็นสีฟ้าตรงนี้นะ สีส้มแล้วก็สีเขียว ซึ่งแต่ละตัวก็คือช่วงเวลาที่ตลาดแต่ละตลาดเปิด เขาจะเขียนอยู่ด้านล่างนะครับ โตเกียว ลอนดอน แล้วก็นิวยอร์ก อันนี้ก็คือเป็น 3 ช่วงเวลาของ session แต่ที่เราจะใช้จริงๆ เนี่ย เราจะใช้แค่ตัวของลอนดอนกับนิวยอร์กนะครับ ในส่วนของโตเกียวเราจะไม่ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณดับเบิลคลิกที่ตัว indicator หรือว่าจะไปข้างบนก็ได้นะ แล้วกดการตั้งค่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปที่ข้อมูลนะครับ คลิกแสดง session ที่เป็นเขียนคำว่าโตเกียวตรงเนี้ยออกแล้วกดตกลง เราก็จะเหลือในกราฟแค่2 session เท่านั้น นั่นก็คือช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดนิวยอร์กซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราใช้เทรดและเป็นช่วงเวลาที่เราใช้อ้างอิงแนวโน้มด้วย อันนี้ก็คือตัวที่ 1 นะครับ ตัวที่ 2 ที่เราจะใช้งานกันก็จะเป็นเส้น exponential moving average ธรรมดาเลยนะ ให้คลิกไปที่ indicator เหมือนเดิม แล้วพิมพ์คำว่า expo เราจะใส่ moving average exponential ตัวนี้เข้ามานะครับ เมื่อใส่เข้ามาเสร็จสิ้นเรียบร้อยให้ดับเบิลคลิกที่เส้น แล้วก็เปลี่ยนตัวของความยาวเป็น 50 ส่วนอื่นเหมือนเดิมหมดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในส่วนของรูปแบบให้ใช้สีเส้นที่ชัด แล้วก็ตัดกับพื้นหลังของเราได้ดี อย่างตรงเนี้ยผมใช้พื้นหลังเป็นสีขาวเนาะ เพราะฉะนั้นตัวของเส้นผมก็เลือกใช้สีเขียวนะครับ แล้วก็ปรับเส้นให้มันใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกดตกลงได้เลย อันนี้ก็คือตัวที่ 2 ที่เราใช้งาน ตัวที่ 3 ที่เราจะใช้งานก็คือตัวของ MACD หรือ Moving Average Divergence Convergence นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็กดไปที่ indicator เหมือนเดิม แล้วพิมพ์ MACD เราจะได้ตัวของ Moving Average Divergence Convergence ตัวนี้มาก็ CLICK เข้ามาในกราฟได้เลยนะ ในส่วนของ MACD ให้ดับเบิล CLICK ที่ MACD ข้อมูลเราจะใช้ค่าพื้นฐานที่ TradingView มีให้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Fast Range อยู่ที่ 12 Slow 26 ปิด Signal Smoothing 9 นะครับ ประเภท Oscillator MA Signal Line ก็เป็น EMA ทั้งคู่ แล้วก็ติ๊กรอให้จบ Time Frame Time Frame เป็นชาร์ต ในส่วนของรูปแบบเราจะใช้แค่ตัวเส้น MACD เส้นเดียวนะ ในส่วนของเส้นสัญญาณแล้วก็ตัวของ Histogram ผมติ๊กออกหมดเลยนะ แต่จะมีตัวเส้น Zero Line อยู่นะครับ หรือว่าเส้นศูนย์เราอยากเปิดใช้อยู่ อันนี้ก็จะเป็น indicator ที่ใช้งานทั้งหมดในวันนี้ มีตัวของ Session 1 ตัว ตัวของ Exponential Moving Average 1 ตัว และตัวของ MACD อีก 1 ตัว เราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวทำหน้าที่เป็นอะไรนะครับ ในตัวของ Session เนี่ย ถ้าคุณใช้แผนฟรีของ TradingView คุณอาจจะใส่ indicator ได้ 2 ตัว เพราะฉะนั้นตัวของ Session คุณอาจจะปิดไปก็ได้นะ เพราะ Session ตรงนี้เนี่ย มันก็คือช่วงเวลาตลาดลอนดอนถึงตลาดนิวยอร์ก ถ้าเทียบกับเวลาไทย ให้ CLICK ไปที่นาฬิกาด้านล่างเขตเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ กรุงเทพ เราก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มเทรดประมาณ 14:30 จนไปสิ้นสุดประมาณตี 3 แต่ที่เราเทรดจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นช่วงถึงประมาณเที่ยงคืนก็พอแล้วนะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราใช้เทรดเป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเทรดประมาณ 14:30 นาทีจนถึง 24 นาฬิกา อันนี้ก็จะเป็นอันแรก ในส่วนของ Session หรือว่าช่วงเวลาการซื้อขาย เราจะยังใช้อีก 1 นาที นั่นก็คือเราจะย้อนกลับไปดูวันก่อนหน้านะ และดูว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นในช่วงลอนดอนกับนิวยอร์กวันก่อนหน้าเป็นอย่างไรสำหรับตัวของทองคำถ้าแนวโน้มมันเป็นขาลงแบบนี้นะครับ อีกวันหนึ่งส่วนมากแนวโน้มมักจะเป็นขาลงเหมือนกันด้วย อย่างที่เห็นในกราฟตรงนี้นะ ถ้าแนวโน้มมันเป็น sideway มันสามารถที่จะออกได้ทั้งสองด้านนะครับ ในอีกวันหนึ่งอาจจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงก็ได้ หรือถ้าวันก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนนะครับใน session ก็คือช่วงลอนดอนกับนิวยอร์กวันถัดมาก็มีโอกาสที่ราคาจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวคัดกรองแรกของเราเลย ถ้าคุณเจอแนวโน้มขาขึ้น วันถัดมาคุณมองหาจังหวะ buy เท่านั้น คุณจะไม่เข้า sell โดยเด็ดขาด แต่ถ้าอีกวันคุณเจอขาลง แบบนี้เนี่ยคุณก็จะมองหาโอกาสการเข้า sell เท่านั้น เราจะไม่มองหาโอกาสทางด้านของ buy เด็ดขาด ตรงนี้จะทำให้เราเทรดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยอ้างอิงจากแนวโน้มของวันก่อนหน้าที่เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอ sideway เนี่ย มันก็จะมีวิธีรับมืออยู่นะ ซึ่งจะบอกตอนที่อธิบายเรื่อง buy กับ sell นะครับ ในส่วนของ exponential moving average 50 ที่เราใส่เข้ามาเนี่ย ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็น dynamic support and resistance หรือว่าแนวรับแนวต้านของเรานั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นมาทดสอบตัวของ EMA 50 แล้วสามารถที่จะทะลุลงไปด้านล่างได้เนี่ย เราก็จะถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ sell นะครับ แต่ถ้าราคาสามารถที่จะทะลุตัวของ exponential moving average 50 ลงมา และกลับขึ้นไปด้านบน ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ buy ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของมันนะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้าน ซึ่งจะคัดกรองการเทรดของเราอีกชั้นหนึ่ง สุดท้ายก็คือตัว MACD ข้างล่างที่ให้เหลือแต่เส้นตัวของ MACD อย่างเดียว และอย่างอื่นปิดหมด indicator ตัวนี้หน้าที่ของมันคือยืนยันแนวโน้มที่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าตัวของราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบนะ ตัวเส้น exponential moving average แล้วมีการตกลงมา สิ่งที่เราจะดูถัดมาก็คือตัวของค่าของ MACD ค่าของ MACD ต้องต่ำกว่า zero line หรือว่าต่ำกว่า0นะครับ มันจะแสดงค่าเป็นติดลบนั่นเอง แบบนี้เราสามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของขา sell ได้ แต่ถ้าราคาขึ้นไปทดสอบตัวของ exponential moving average แล้วปรากฏว่าตัวของ MACD เนี่ยค่ามันยังเป็นบวกอยู่นะ หรือว่าเส้นมันอยู่เหนือตัว zero line ตรงกลางเนี่ย เราก็จะยังไม่เข้าเทรดนะครับ เพราะถือว่าแนวโน้มยังไม่ได้รับการยืนยันนั่นเอง ในทางกลับกันถ้าราคาลงมาต่ำกว่าเส้น exponential moving average นะ และขึ้นไปเหนือเส้น exponential moving average แท่งที่เหนือเนี่ยก็ดูตัวของ MACD เหมือนกัน MACD ต้องมีค่าเป็นบวกนะครับ หรือว่าเส้นมันต้องสูงกว่า zero line ตรงกลาง เราถึงจะเข้าเทรดทางด้านของขา buy นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่ใช้สำหรับตัว indicator เราจะใช้ทั้ง 3 ตัวนี้ผสมกัน เพื่อให้ระบบเทรดของเราเนี่ยมีความแม่นยำสูงขึ้น อันนี้ก็จบแล้วนะครับในเรื่องของ indicator ต่อไปเราจะไปดูเรื่องกฎการเข้า buy กันก่อนเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเข้า buy ให้ดูจากตรงนี้นะครับ อันดับแรกสุดที่คุณต้องทำตอนช่วงเวลา 14:30 นาทีหรือว่าช่วงที่ลอนดอนมันเปิดเนี่ย เราจะไปดู session ก่อนหน้านี้ช่วงเวลาการซื้อขายของลอนดอนกับนิวยอร์กว่าราคามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง ถ้าคุณดูของเมื่อวานเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะมองทางด้านของขา buy อันนี้ก็จะเป็นกฎข้อแรกเลยนะ ข้อที่ 2 เราจะรอให้ราคาเนี่ยกลับมาทดสอบเส้น exponential moving average ก่อน และมีการวิ่งกลับขึ้นไปเหนือเส้น exponential moving average ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณว่าแนวโน้มจะเป็นขาขึ้นเหมือนเดิม และเราก็จะใช้การยืนยันจาก MACD อีกชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นนะ เรามาเช็คดูตรงนี้กัน ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวของราคาเนี่ยมันลงมาต่ำกว่าเส้น exponential moving average 50 นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีราคาปิดที่ต่ำกว่าเส้น exponential moving average 50 เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเกิดการกลับตัวเกิดขึ้น และมีราคาปิดที่สูงกว่าเส้น exponential moving average 50 เพราะฉะนั้นตัว exponential moving average 50 ตรงนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ พอเราได้แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยให้เช็คที่ MACD นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของ MACD ค่ามันเกินศูนย์อยู่นะ หรือว่าเส้นตัวของสี หรือว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันสูงกว่าศูนย์พอเราได้เงื่อนไขทั้งหมดครบแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของขา buy ได้เลย โดยการตั้ง stop loss เราจะตั้งไว้ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็น และบวก buffer ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ อย่างในกราฟตรงนี้เลยนะ แบบนี้เราก็จะเข้าเทรดได้ละ แล้วเราก็ปล่อยไปเลยครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้นะ ในส่วนของ Take Profit เราใช้อัตราส่วน Stop Loss 1 แล้วก็ Take Profit 1.5 เท่านั่นเอง และจะเห็นว่าระหว่างทางเนี่ย มันมีการมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ แล้วก็ได้กำไร 1.5 เช่นเดียวกัน อันนี้คือฝั่งขา buy ในฝั่งขา sell กฎการเข้าเทรดก็จะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ อันดับแรกสุดให้ไปเช็คของเมื่อวานก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น จากในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เกิดขึ้นก็คือราคามันเป็นขาลงนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย วันนี้เราจะมองทางด้านของขา sell เท่านั้น เราจะไม่มองหาขา buy เด็ดขาด แต่ราคาปัจจุบันเนี่ยมันอยู่เหนือเส้น moving average ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอก็คือรอให้ราคามันสามารถที่จะทะลุลงมาต่ำกว่าเส้น exponential moving average 50 ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันสามารถที่จะทะลุต่ำกว่าเส้น exponential moving average 50 และมี MACD ที่อยู่ในแดนติดลบนะครับ ต่ำกว่า 0 เราก็จะเข้าเทรดทันทีทางด้านของขา sell เราก็รอไปเลยนะ ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ตัวราคามันปิดต่ำกว่าเส้น EMA 50 ของเราแล้ว และเมื่อเราไปเช็ค MACD คุณก็จะเห็นได้ว่ามันต่ำกว่า 0 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าเงื่อนไขในการเทรดของเรา เราก็จะเข้า sell ทันที โดยตั้ง stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดที่เราเห็น บวก buffer หรือว่าบวกจุดจำนวนจุดเข้าไปอีกสักเล็กน้อย ในส่วนของ take profit ใช้ 1 ต่อ 1.5 เท่า แล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ 1 ต่อ 1.5 เท่าเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตัวราคามันจะขึ้นกลับขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถึง stop loss ที่เราตั้งเอาไว้นะ ทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรทางด้านของขาลงได้ อันนี้ก็จะเป็นกฎการเข้า buy เข้า sell และถ้าเราเจอวันก่อนเป็น sideway ล่ะ เราจะเข้าเทรดยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค เราจะมาดูในช่วงราคากรอบ sideway กันนะครับ อย่างที่คุณเห็นในกราฟตรงนี้เนี่ย ช่วงของนิวยอร์กและเอเชียราคาไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะ ถ้าคุณดูคุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันขยับแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเป็น sideway นั่นเอง ไม่ได้มีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงที่ชัดเจน เมื่อเราเจอแบบนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปดูตัวของ session ถัดไปของลอนดอนกับนิวยอร์กนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างตัวอย่างในนี้เนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันมีการดีดลง ตอนเช้า เสร็จสิ้นเรียบร้อยมันมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ และราคาก็ดีดลงไปข้างล่างอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มต้นตัว session ของนิวยอร์กเราจะดูว่าราคาเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน แล้วก็เทรดไปในทิศทางนั้นนะครับ อย่างตัวอย่างตรงเนี้ยหลังจากที่sideway วันก่อนมา ราคามันวิ่งลงตอนช่วงเริ่มต้นของลอนดอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเทรดทางด้านของขา sell นะครับ เราจะไม่เข้าทางด้านของขา buy โดยอ้างอิงจากตัวแนวโน้มที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลย เพราะวันก่อนมันใช้อ้างอิงไม่ได้ เพราะมันเป็น sideway อยู่นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดการกับวันก่อนหน้าที่เป็น sideway นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎการเข้าเทรดทั้งหมดหวังว่าจะไม่ยากเกินไป มือใหม่ก็แนะนำทดลองกับบัญชีทดลองก่อน แล้วค่อยนำไปเทรดจริงนะครับ ระบบนี้ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก แต่อาศัยกฎตายตัวพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะนำไปเทรดก็อย่าลืมว่าคุณต้องเช็ค 3 เงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขแรกก็คือในส่วนของ session ก่อนหน้า ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของราคาเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง เราก็จะเทรดตามทิศทางที่เกิดขึ้นของวันก่อนหน้านะครับ อันดับที่ 2 ที่เราจะเช็คก็คือเส้นตัวของ exponential moving average 50 ที่จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้าน เราต้องรอให้ตัวราคามาทดสอบ exponential moving average 50 และราคากลับไปปิดเหนือหรือว่าต่ำกว่าเส้นในทิศทางเดียวกับ session ของวันก่อนหน้า สุดท้ายที่เราจะดูก็คือตัวของ MACD นะครับ ถ้า MACD มากกว่า 0 ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะ buy แต่ถ้าค่ามันต่ำกว่า 0 มันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะ sell แล้วเราก็จะใช้ทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยมารวมกันเพื่อทำให้เทรดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือทั้งหมดของระบบเทรดนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูผลการ backtest และข้อควรระวังกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูผลการ backtest กันนะครับ จากตัวอย่างผมใช้ทองคำ time frame 5 นาที backtest ทั้งหมด 50 เทรดนะครับ มันจะมีเทรดที่ win อยู่ 30 เทรด แล้วก็ loss อยู่ 20 เทรด โดยการเข้าเทรดของเราเนี่ย เราก็จะดูsession ก่อนหน้านี้ ว่าเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงในวันที่แล้วก่อน เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย ผมก็จะเข้าเทรดตามแนวโน้มเดิมที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาเฉพาะตลาดลอนดอน แล้วก็ตลาดอเมริกาเปิดเท่านั้น ส่วนมากแล้วก็จะเข้าเทรดไม่เกิน 2 เทรดต่อวันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเทรดแรกเสีย ส่วนมากแล้วผมก็จะไม่เข้าเทรดอีกอันหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าตัวของระบบนี้ถ้าคุณเทรดเทรดแรกเสียเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เทรดที่ 2 จะเสียตามมาค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเทรดแรกที่เสียปุ๊บก็จะหยุดในวันนั้นไปเลย ซึ่งก็อาจจะเสียโอกาสที่เป็นเทรดที่ win บ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ามันลดตัวขาดทุนไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ตรงนี้เราก็จะได้win rate อยู่ประมาณ 60%นะครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว โดยใช้ risk to reward ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า ข้อควรระวังก็คือถ้าคุณเข้าเทรดแล้วปรากฏว่าเทรดแรกของคุณเนี่ยมันโดน stop loss สิ่งที่คุณทำไม่ใช่ revenge นะครับ หรือว่าการแก้แค้น แต่คุณต้องข้ามวันนั้นไปเลยนะ เพราะส่วนมากถ้าเกิดว่าเทรดแรกคุณเสียเนี่ย จากการ back test ที่ผ่านมาเทรดที่ 2 ก็จะเสียตามไปด้วยทำให้ตัวของ losing trade เนี่ยจะมากกว่าของผมที่ back test ตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้องจำเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทรดแรกคุณ win เนี่ย คุณสามารถที่จะเข้าเทรดที่ 2 ได้ เพราะส่วนมากแล้วเทรดที่ 2 มักจะ win ตามไปด้วย ในเรื่องของช่วงเวลาในการเทรดเราจะจำกัดไว้เฉพาะช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็นิวยอร์ก session เท่านั้น ในช่วงเช้าของบ้านเรา หรือว่าช่วงที่ตลาดโตเกียวเปิดเราจะไม่ได้เทรดนะครับ และการดู range ก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้า ตลาดลอนดอนกับตลาดนิวยอร์กเมื่อวานมีแนวโน้มทิศทางไปในทางไหนเนี่ย อีกวันหนึ่งคุณก็ต้องเทรดในแนวโน้มหรือว่าทิศทางนั้นด้วย ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นผล backtest คร่าวๆนะครับ ซึ่งการ backtest ไม่สามารถที่จะการันตีผลในอนาคตได้ ถ้าคุณจะนำระบบนี้ไปใช้ในการเทรด แนะนำว่าให้ backtest ซ้ำดูอีกรอบ แล้วก็ทดลองกับบัญชี demo ก่อนก็จะดีกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเทรดสามารถที่จะเข้าร่วมห้องเทรดกับ golinkfx ได้ สอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมได้จากลิงก์ในวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ